สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Wimol Tapae นะครับ ก็พบกับผมคนเดิมนะครับ มีคนเดียวนะครับบอสนะ วันนี้ผมอยากจะมาเปรียบเทียบเจ้าตัว Mido Ocean Star นะครับ ระหว่างเจ้าตัวใหม่นะครับ ล่าสุดของเราก็คือตัว GMT นั่นเอง กับตัวปกติที่เป็น Diver 200 เมตรนะครับ ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้าเราดูแค่รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยดูแตกต่างเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราไปดูใน in detail ของตัวเรือนตัวเครื่องแล้วเนี่ย แล้วก็รายละเอียดของวัสดุในการทำเนี่ย ผมบอกได้เลยว่ามีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ และใครที่ชอบตัวเก่าอยู่แล้ว หรือว่าตัวเดิมตัวดั้งเดิมอยู่แล้วเนี่ยที่ไม่มีตกรุ่น แล้วก็ผลิตออกมาได้เรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นตัวยอดฮิตของทางเขาเลยนะครับ ขายดีทั่วโลกบอกได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มา ตัวใหม่นี้ถ้าใครที่คิดว่าชอบตัวเก่าอยู่แล้ว แล้วก็จะมาซื้อตัวใหม่ด้วย ผมบอกว่าต้องดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยผมรับรองว่าจะพลาดอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ โอเคครับ เริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไม่ลงลึกทั้ง 2 ตัวนะครับ ว่าตัวนี้อะไรยังไงนะครับ แต่ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มันยาวจนเกินไปนะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ เรามาดูตัวหน้าตาของเขากันก่อนนะครับ หน้าตาของเขาเนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือตัวขอบ bezel ตัวของตัว GMT เนี่ยจะมีลักษณะเงามันกว่า แต่ถ้าเป็นตัวเจ้าตัว ไม่ใช่ GMT ตัว Ocean Star ตัวปกติเนี่ยตัวขอบของเขาเนี่ยจะมีลักษณะด้านนะครับ ซึ่งการออกแบบไม่เหมือนกันวัสดุคนละวัสดุอย่างตัว GMT เนี่ยจะใช้เป็นเซรามิกนะครับ จะให้ความรู้สึกที่หรูหราแล้วก็สวยงาม แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Ocean Star ตัวปกติเนี่ยจะเป็นขอบเหล็กนะครับ ซึ่งให้ความรู้สึกที่เรียบๆด้านๆนะครับ ก็โดยส่วนตัวแล้วนะ ถ้าเราดูกันธรรมดาอย่างเงี้ย ผมว่าถ้าเกิดเราเอาขอบเซรามิกมาใส่เจ้าตัว Ocean เนี่ย ผมว่ามันก็ยังไม่สวยเท่ากับตัวที่เป็นขอบด้าน นะครับ เพราะว่าอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะ ผมว่าเขาออกแบบมาแบบด้านเนี่ย มันก็ลงตัว ในแบบที่มันเป็นแล้วนะครับ ผมว่าแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนพอมาดู GMT ปุ๊บเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะมีความสวยงามจากขอบ bezel เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าเรามองลงไปลึกอีกนิดนึง เราจะเห็นตัว chapter ring ที่มันมีเพิ่มขึ้นมานะครับ มันจะทำให้ตัวหน้าปัดกับตัวกระจกเนี่ยถูกยกสูงขึ้น มันเลยทำให้เจ้าตัวนี้นะครับ เวลาเขาผลิตออกมาเนี่ย ตัวขอบเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับเนี่ยนะครับ มีความ กว้าง มีความหนาเพิ่มขึ้นอย่างได้เห็นได้ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ นะครับ เรามาดูตัวปกติเนี่ย มันจะไม่มีตัว chapter ring มานะครับ แต่ตัวนี้จะมาเพื่อว่ามันจะได้อ่านค่าเวลาของ GMT หรือว่า Dual Time ได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็อันนี้คือข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วยนะครับ ใครที่ไม่ชื่นชอบนาฬิกาที่ค่อนข้างหนาเนี่ย ผมว่าเรือนนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ เพราะว่าของเขาเนี่ย มีความหนาค่อนข้างสูงกว่าตัวนี้นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะครับผมดึงเม็ดออกไว้ทั้งคู่เลยแล้วก็เซตเวลาให้มันอยู่ในเวลาเดียวกันนะครับเพื่อเพื่อนๆเวลาเปรียบเทียบเนี่ยมันจะได้เห็นภาพอย่างได้อย่างชัดเจนนะครับ ส่วนตัวสายบ้างนะครับไล่มาเรื่อยๆนะครับส่วนตัวสายเนี่ยลักษณะหูสายของทั้ง2เรือนเนี่ยจะมีลักษณะเป็นขนาด22เท่ากันนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ นี่นะครับเห็นไหมครับตัวระยะห่างจากตัวเรือนกับตัวสายตัวนี้ค่อนข้างจะชิดตัวนี้ค่อนข้างจะมีพื้นที่มากกว่าใครที่ถามว่าถ้าจะเอาตัวชุดสายหนังของเจ้าตัว Ocean Star เนี่ยใส่ได้ไหมผมบอกได้เลยว่าใส่ได้เลยนะครับแต่ตัวเรือนหนานะบอกไว้ก่อนว่าตัวเรือนหนาถ้าเราเอาใส่สายยางของ Ocean รุ่นของ Ocean มาใส่เนี่ยลักษณะมันก็จะออกบางๆนิดนึงนะซึ่งใส่ได้เหมือนกันนะครับผม พอไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับสิ่งที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวสายของเขานะครับตรงนี้ผมไม่ดึงพลาสติกออกนะแค่นี้ก็เห็นละนะครับมันจะมีลักษณะตรงช่องตรงกลางเนี่ยมันจะมีลักษณะข้อสายเนี่ยมีลักษณะเงา ส่วนถ้าเป็น Ocean ตัวปกติเนี่ยจะออกสีด้านเหมือนกันนะครับตัวนี้จะมาเงานะครับผมพอไล่มาเรื่อยๆสิ่งที่แตกต่างกันอย่างเห็นชัดเจนก็คือว่า สังเกตตัวข้อเล็กนะครับเพื่อนๆข้อเล็กของทาง GMT เนี่ยจะมีมาทั้งหมดอยู่1ข้อ2ข้อ3ข้อส่วนเจ้าตัว Ocean ปกติเนี่ยจะมีมาแค่2ข้อซึ่งก็ ถูกเฉลยแล้วนะครับเจ้าตัวสายชนิดนี้ผมบอกได้เลยว่าคนผลิตเนี่ยเขาคิดแล้วว่าน่าจะขายดีกับโซนที่โซนยุโรปมากกว่าเพราะว่าเนื่องจากตัวเรือนใหญ่นะครับเขาก็เลยเผื่อข้อต่อมาเพิ่มเผื่อคนที่ใส่เนี่ยจะข้อแขนที่ใหญ่นั่นก็คือผมบอกได้เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่น่าจะถูกใจคนเอเชียหรือว่าคนบ้านเราสักเท่าไหร่กับเจ้าตัว GMT นะครับเพราะตัวเรือนเขาใหญ่กว่าแล้วก็หนากว่าน้ำหนักเยอะกว่านะครับมันเลยทำให้เขาต้องเผื่อข้อสำหรับคนที่แขนใหญ่มานะครับส่วนตัวนี้จะไม่เผื่อมาเยอะนะครับจะมีแค่2ข้อเล็กนะครับผม ส่วนบานพับมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆ เราจะเจอบานพับที่มีลักษณะเหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่พอเรามาเปิดปุ๊บเนี่ย นี่ พอมาเปิดปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เห็นอย่างชัดเจนที่แตกต่างกันก็คือเจ้าตัวตุ่มนี้ตุ่มนี้จะค่อนข้างที่จะเรียบ แต่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแหลมนะครับตัวเรียบจะเป็นตัวของ Ocean Star ตัวปกตินะครับผมซึ่งบานพับก็คนละแบบแล้วนะ ผมคิดว่าแบบนี้น่าจะยึดได้ดีกว่านะ เพราะว่ามันมีตุ่มเพิ่มขึ้นมานะครับ เหมือนมีตัวล็อกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้น่าจะล็อกได้แน่นกว่านะครับพอไล่มาเรื่อยๆก็แน่นอนนะครับข้อต่อ2ข้อเล็กนะครับตัวนี้ก็จะเจอ2ข้อเล็กเหมือนกันนะครับฝั่งนู้นจะมี3นะครับไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเรามาดูตรงส่วนของความที่มันเป็นตรงขอบระหว่างเม็ดกันบ้างนะครับก็แน่นอนครับตัวนี้จะเป็นเม็ดของเขาจะอยู่ในฝั่งแต่ว่าลักษณะเม็ดของทั้งสองเรือนเนี่ยมีลักษณะที่มันแตกต่างกันตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเล็กกว่านิดนึงนะเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวเรือนก็อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับตัว Ocean เนี่ยค่อนข้างที่จะบางกว่านะครับผมเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับถ้าเป็นตัว GMT เนี่ยความหนาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เกือบ14เลยนะครับ13กว่าเกือบ14เลยแต่ถ้าเป็นตัว Ocean ปกติเนี่ยความหนาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่12นะครับ12เท่านั้นเองก็ถือว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นแล้วก็เหมาะกับคนบ้านเรามากกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของความหนานะครับผม เราไปดูภาพลักษณ์ภายนอกก็ดูให้ครบๆนะครับเดี๋ยวผมจะวัดน้ำหนักให้ดูเลยนะครับเพื่อให้เห็นความแตกต่างกันนะ ก็นี่นะครับเริ่มจากนะครับเอาตัวธรรมดาก่อนนะครับ ตัวธรรมดาเนี่ยน้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่186กรัมนะครับผม ประมาณเกือบ190นะครับ186กรัมก็ถือว่า กลางๆ200เมตรแต่พอมันเป็นตัว GMT เนี่ยจาก186กรัมเพิ่มเป็น208กรัมน้ำหนักต่างกันพอสมควรเลยนะครับถ้ามาดูเฉพาะแค่น้ำหนักเนี่ยแค่จับแค่นี้ก็รู้ได้เลยว่าตัวนี้เบากว่าพอสมควรนะครับ ก็น่าจะช่วยการตัดสินใจได้เยอะขึ้นนะผมว่า นะครับ เราไปดูรายละเอียดตัวเรือนอะไรต่างๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับเรามาดูด้านหลังกันบ้าง นะครับด้านหลังกันบ้างด้านหลังนะครับของตัวธรรมดาเนี่ยจะทำมาเป็นแบบฝาน็อตนะครับแล้วก็จะบอกมาเลยว่าเป็น20บาร์หรือว่า200เมตรนะครับเป็นฝาน็อตคือฝาน็อตเนี่ยการกำน้ำของเขาเนี่ยจะเราอย่าไปคิดเทียบกับฝาน็อตนาฬิกาแบรนด์อื่นนะเพราะว่าการออกแบบไม่เหมือนกันพอเราเปิดมาเนี่ยมันจะเจอร่อง ที่ลงร่องพอดีถ้าลองสังเกตเจ้าตัว Luminox แบรนด์สวิตเหมือนกันที่สายลุยเนี่ย การทำร่องหรือว่าการทำฝาหลังเนี่ยก็จะในลักษณะเดียวกันคือกันน้ำได้ดีมากนะครับถ้าเราไปเทียบกับฝาน็อตธรรมดาที่วางแปะเฉยๆไม่มีล็อกไม่มีบ่าอะไรออกมาเลยแล้วก็อะไรอย่างนี้เราเทียบกันไม่ได้นะการออกแบบคนละอย่างนะครับก็ ที่ผมอยากจะบอกก็คือสบายใจได้ว่า200เมตรก็คือ200เมตรอย่างแน่นอนนะครับทนทานเหมือนกันนะครับตัวนี้นะ พอมาดูเจ้าตัว GMT บ้างนะครับ GMT นะเรามาเปิดดูกัน ฝาหลังของเขานะครับมีลักษณะเป็นรูปโลกนะครับแล้วก็จะบอกอยู่ที่200เมตรเหมือนกันนะครับแต่ว่าฝาหลังของรุ่นนี้จะเป็นฝาหลังแบบเกลียวนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบ ฝาหลังแบบเกลียวผมว่าเรือนนี้จะตอบโจทย์นิดนึงนะครับส่วน ในรายละเอียดของฝาหลังเนี่ยจะมีลักษณะนูนนิดนึงนะตัวนี้นะจะไม่แนบสนิทแบบเหมือนกับเจ้าตัวโอเชียนตัวปกติตัวนี้ค่อนข้างที่จะเรียบนะครับเวลาใส่เนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรนูนขึ้นมาตรงข้อแขนแต่ถ้าเป็นตัว GMT เนี่ยมันจะมีอะไรนูนขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนงานรายละเอียดของเขาเนี่ยการทำสเตนเลสการขัดเงา ของเขาเนี่ยทั้ง2เรือนเนี่ยทำออกมาได้เหมือนกันนะครับแบบเดียวกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้เพื่อนๆเข้าใจแล้วก็รู้ถึงความแตกต่างกันเรียบร้อยละนะครับผมว่าน่าจะมีคำตอบแล้วล่ะครับใครที่กำลังเล็งๆตัวไหนอยู่ผมว่า ดูถึงตรงนี้ผมว่าเพื่อนๆน่าจะได้คำตอบกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตอนกลางคืนกันบ้างนะครับ โอเคครับในตอนกลางคืนของเจ้า2เรือนนี้นะครับก็แน่นอนครับแตกต่างกันพอสมควรนะครับก็ดูหลักๆแล้วนะสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาคือตัวเข็ม GMT นะครับแล้วก็ตำแหน่ง 12 นาฬิกาตรงเบเซลค่อนข้างที่จะชัดเจนในส่วนของเรือนที่เป็น GMT นะครับส่วนที่เป็นเจ้าตัวปกติเนี่ยผมว่าก็ชัดเจนอยู่ปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ต่างกันก็เข้าใจได้ถึงความแตกต่างนะครับใครที่ชื่นชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลยนะครับอันนี้คือส่วนของ Super Luminova ของทาง Mido เขานะครับแล้วก็ ระหว่าง Ocean Star ทั้ง2เรือนนะครับ ถือว่าดีนะ ดีนะดีทั้งคู่เลยนะครับชัดทั้งคู่นะครับ โดยสรุปแล้วนะครับทั้ง2เรือนเนี่ยค่อนข้างมีความแตกต่างกันพอสมควรถึงแม้ว่าตัว GMT ตัวใหม่เนี่ยจะมาในรูปแบบของขอบที่เป็นเซรามิกแล้วดูสวยงามมากนะครับแต่ผมอยากให้เวลาเราซื้อเนี่ยนึกถึงการใช้งานของเราด้วยว่ามันจำเป็นไหม GMT เนี่ยเพราะผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะสอนต่อไปเนี่ยวิธีการเซต GMT เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสับสนนิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้งานนะจะปวดหัวเล็กน้อยโดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับเวลาเปลี่ยนวันที่เนี่ยต้องควงเข็มชั่วโมงเนี่ยผมบอกเลยอาจจะงงหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูลงลึกกัน GMT แต่ตอนนี้สรุปก่อนเลยก็คือว่า ตัวนี้จะมีความหนากว่านะครับแล้วก็ดูบึกบึนกว่านะครับสายอะไรเนี่ยขนาดเท่ากันหมดบานพับโดยรวมแล้วมีความ 99% ที่เหมือนกันนะครับ ตัว GMT ฝาหลังแบบเกลียวนะครับส่วนถ้าเป็นตัวปกติเนี่ยจะเป็นฝาหลังแบบน็อตนะครับซึ่งก็กันน้ำได้200 เมตรทั้งคู่นะครับ ส่วนในตอนกลางคืนเนี่ยอย่างที่ดูเมื่อกี้เนาะก็ GMT เนี่ยตัวเข็มเนี่ยจะออกสีเขียวนะครับหรือว่า Lumibrite หรือว่า Super Luminova อะไรนี้นะครับแต่ถ้าเป็นตัว Ocean Star ตัวปกติเนี่ยจะออกสีฟ้าหน่อยนะครับ แล้วก็ข้อที่ผมอยากจะแนะนำอีกทีหนึ่งก็คือต้องดูขนาดข้อแขนของเราด้วยนะครับบางทีเนี่ยถ้าเกิดใครที่ผมเคยแนะนำบ่อยๆเนี่ยถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยข้อแขนอยู่ที่ 6.5 นิ้วถึง 7 นิ้วใส่สวยตัวนี้นะแต่ถ้าเป็น GMT ก็จะเพิ่มขึ้นไปนิดนึงนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็สไตล์ใครสไตล์มันนะครับบางคนแขนเล็กอยากได้นาฬิกาหนักๆก็ผมเห็นมาเยอะพอสมควรละนะครับไงเราก็ดูไปประมาณนี้ผมว่าน่าจะมีคำตอบในใจแล้วแหละนะครับ โอเคครับพูดถึงเรื่องเครื่องต่อนะครับ2เครื่องนี้เป็น Caliber 80 เหมือนกันนะครับเดินเครื่องด้วยC07 เหมือนกันแล้วก็ETA นะแล้วก็ตัวการสำรองพลังงานก็อยู่ที่ 80 อย่างที่บอกไปนะครับเหมือนกันนะครับ ไม่มีความแตกต่างกันในเรื่องของเครื่องนะครับผม โดยหลักๆแล้วก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจบการเปรียบเทียบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำเจ้าตัว GMT ต่อนะครับ ก็ผมอย่างที่บอกเมื่อกี้นะ เวลาเราเลือก GMT เนี่ย หรือว่าเลือกซื้อนาฬิกา Duo Time เนี่ย ผมอยากให้เราซื้อเพราะความจำเป็น ไม่ใช่เพราะว่ามันสวยอย่างเดียว เพราะว่าการตั้งวันที่หรือว่าฟังก์ชันการทำงานเนี่ย มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้มันง่ายที่สุด แล้วก็สรุป แล้วก็เพื่อนๆเอาไปต่อยอดเองนะครับ โอเคครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆลองอ่านค่าเวลาตามผมเลยนะครับ ใครที่ไม่เคยใช้ Duo Time หรือ GMT นะ เราอ่านค่าว่ายังไงบ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราดูเข็มสีส้มก่อนนะครับ มันชี้เลข 16 นะครับ เราอย่าไปดูเลขเป็นเลข 8 นะ เพราะเราเห็นไหมครับว่าเข็ม GMT เนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นสีส้ม มันจะสีเดียวกับตัว Chapter Ring อันนี้คือเป็นสากลมากเลยสำหรับนาฬิกาเรือนไหนที่ทำออกมาแบบนี้ก็คือได้มาตรฐานสุดๆนะครับ สีเจ้า GMT จะต้องมีตัวบ่งบอกคือขอบข้างในต้องเป็นสีเดียวกัน เพื่อเวลามองเวลาเนี่ยมันจะได้อ่านค่าได้ง่ายนะครับ อย่างตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เวลาเราอ่านค่าก็คือตอนนี้อยู่ที่4โมงเย็น4โมงเย็นกี่นาทีเราก็มาดูเข็มนาทีนะครับ อันนี้คือการอ่านค่า Duo Time หรือว่า GMT ที่ตั้งเป็นแบบ 24 ชั่วโมงนะครับ อ่านค่าง่ายมากนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาสมมติอันนี้คือหลักการของที่ร้านนะ เวลาผมตั้งเวลาให้ลูกค้าเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเป็น GMT เนี่ย ผมจะเซตเป็นแบบนี้ เซตเป็นแบบนี้หมายถึงว่าเวลาเราหมุนเข็มชั่วโมงเนี่ย เวลามันไปอย่างเงี้ย เราสังเกตตัวเข็มที่มันผ่านเข็ม GMT นะครับ สีส้มเท่านั้นนะ เวลามันผ่าน 24 มานิดนึงเนี่ย วันที่มันต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้มัน 19 นะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยน อันนี้คือถูกต้อง การตั้งค่าถูกต้อง แต่บางคนเนี่ย ถึงแม้ตั้งเข็มถูกแล้ว แต่พอมันผ่าน 12 นาฬิกา หรือว่าตำแหน่ง 24 ชั่วโมงเนี่ย วันที่มันไม่เปลี่ยน มันไปเปลี่ยนดันเลข 6 หรือว่าตำแหน่ง 12 นาฬิกาที่เป็น GMT เนี่ย มันดันเปลี่ยนตรงนี้ วิธีการแก้ก็คือ เราให้เรากดมา 1 ล็อกนะครับ แล้วก็ให้เราหมุนตัวเนี่ย ตัวนี้นะครับ เข็มสั้นนะครับ หมุนควงมาอีก 1 รอบ แล้วก็ตั้งเวลาปกตินะครับ อย่างเมื่อกี้เราหมุน1รอบ เราต้องควงไปอีก1รอบ เท่านี้เลยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนละตรงนะครับ คล้ายๆว่าทำให้มันครบไปอีก1รอบ คล้ายๆเหมือนกับมันยังไม่รู้กลางวันกลางคืนประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือ Duo Time หรือว่า GMT ในการตั้งแบบนี้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆซื้อกับทางร้านเนี่ย ผมจะเซตไปให้เลย เพื่อนๆก็แค่ตั้งเวลาเข็มสั้นเข็มยาวปกติ โดยที่ไม่ต้องสนใจ GMT ละนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการตั้งวันที่ของเจ้าเรือนนี้กันบ้าง วิธีการตั้งวันที่ของเจ้าเรือนนี้นะครับ ก็เหมือนเรือนทั่วๆไปของนาฬิกาทั่วๆไปนะครับ ก็แต่เรือนนี้จะมีข้ออย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราหมุนเม็ดเนี่ยตัวจักรปัดเนี่ยมันจะไปปัดกับเจ้าตัวเข็มชั่วโมงแทนนะครับ แล้วก็เข็มชั่วโมงเนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กับตัวจากวันที่นะครับ ก็วิธีการนะครับ เราดูนะ เราต้องควงเข็มเห็นไหมครับ 22 ก็เปลี่ยนอย่างนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนวันที่ของเขานะครับ ค่อยๆหมุนไม่ต้องฟืดฟืดฟืดแรงนะครับ ถึงแม้มันจะเป็นจักรเหล็กก็เหอะ เราก็ต้องค่อยๆหมุน ไม่ใช่แบบควงซะแบบนะ ค่อยๆไปนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือ ข้อลำบากนิดนึงของการตั้งวันที่ของ GMT นะครับ มันจะไม่มี คือบางรุ่นเนี่ยมันสามารถหมุนอีกฝั่งหนึ่งเพื่อปรับวันที่ได้นะครับ แต่ตัวนี้จะไม่ได้นะครับ ถ้าเราหมุนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยครับมันก็จะเป็นการย้อนเข็มขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้นะครับผม แล้วแต่รุ่นใครรุ่นมันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับผม ก็อย่างนี้ครับวิธีการตั้งนะครับ พอตั้งเสร็จเราก็ต้องจำด้วยนะครับ ว่าจากที่เรามาเนี่ยมันตำแหน่งไหนนะครับ แล้ววันที่มันเปลี่ยนเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหน วิธีการสังเกตง่ายๆเลย สมมุติว่าตอนนี้มัน26นะครับ นะ ปัดมาปุ๊บ เปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเรามาดู GMT ตัวเนี้ยมันเป็นช่วง8โมงนะครับ เราก็ให้ตั้งเข็มเนี่ยมาที่เลข8แค่นี้ แล้วก็ขันเม็ดปิดได้เลย แค่นี้นาฬิกาของเพื่อนก็จะไม่เพี้ยนละ เวลาเราตั้งหรือว่าเราจะทำอะไรทุกครั้งเกี่ยวกับ GMT เนี่ย เราต้องให้มันดู ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างวันที่กับตัวเข็ม GMT ด้วยนะครับ นี่คือ แรกๆอาจจะงงอาจจะยากนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยหรือตั้งบ่อยๆเนี่ยจะคล่องเลย แล้วก็คุณจะไม่กลับไปแบบไปเล่นตัวปกติแล้ว เพราะว่าติด GMT แล้วนะครับ อันนี้มีจริงๆนะ คนที่ติด GMT จริงๆเนี่ยคือไปเปลี่ยนไปใช้นาฬิการุ่นที่มี 3 เข็มปกติไม่ได้ละนะครับ ต้องใช้แบบมี 4 เข็มหรือว่าเป็นแบบ GMT นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้ยาวนะ โอเคครับ วันนี้ผมก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบ คลิปแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกันคอมเมนต์ สอบถามได้หมด คอมเมนต์เต็มที่เลยนะ แล้วก็ช่วยกันกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะแล้วที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดกระดิ่งไว้นะ เพราะว่าถ้าไม่เปิดเนี่ยจะพลาดในการที่ผมจะลงคลิปเกือบทุกวันนะครับ มันจะไม่แจ้งเตือนนะครับ ยังไงวันนี้ผมบอสจาก Channel วิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ หรือว่าจะ QR code มาตรงนี้ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ